ใจ จะขอรักเธออีกที จะรักด้วยใจที่มี
ใครลองลำโพงวะ
จะมีวันพรุ่งนี้ด้วยกันอย่างนี้ทุกลมหายใจ
นี่มันเพลงที่คุณดาวร้องนี่นา
ความรักครั้งสุดท้าย
ความรั กครั้งสุดท้าย
จะทุ่มเทไปหมดใจ
จะทุ่มเทไปหมดใจ
ขอให้เธอกับฉันมีกัน
คอยเธอกับฉันมีกัน อย่าง
อย่างนี้ตลอดไป
นี้ ตลอด คิดถึงคุณดาวจัง เดี๋ยวนะ ยังไม่มีใครมานี่ว่า เสียง มา จาก ไหน
ใจ สุดท้ายก็ต้องผิดหวัง ต้องเสียน้ำตาอีกครั้ง วันเวลาที่เหลือในวันพรุ่งนี้คือความเสียใจ ความรักครั้งสุดท้าย จะทุ่มเทไปหมดใจ
เอา โอ้ เมื่อจะฟังให้จบก่อน
คงจะมีแค่ฉันคนเดียวอย่างนี้ตลอดไป
มันก็คงจะเป็นแบบนี้สิเนาะ สุดท้าย ฉันก็ต้องกลับมาอยู่ในที่ที่ ฉันตายสิเนาะ
จริงๆนะคะ ป้าได้ยินเต็มสองหูเลยเสียงคุณดาวแน่ๆเชื่อป้า
พี่ขุนเขาดูคลิปอะไรเก่าๆหรือเปล่าคะป้านง
ตอนนั้นยังไม่มีใครมาเลยจ้า แล้วเสียงนะมันก้องเหมือนมาร้องสดอยู่ข้างๆหูป้านี่เลย
ที่เขาบอกว่า ถ้าคนตายครบสามวันแล้วจะรู้ตัวนี่มันก็ วันที่สี่แล้วแปลว่า พี่ดาวก็รู้ตัวแล้วดิ
ตกใจอะไรกันคะ หรือว่า เห็น เห็นอะไรคะ
โอ้ย ตกใจ reaction ทุกคนนี่แหละค่ะกรี๊ดกร๊าดเล่นใหญ่เวอร์เกินเบอร์
แต่มันก็น่าจะจริงนะคะ ต่อไปนี้ จะทำอะไรก็ ระวังระวังกันหน่อยก็แล้วกัน เพราะคุณดาวเธอไม่ชอบให้ใครทำอะไรไม่ได้เรื่อง เธอชอบความเป๊ะ ความปัง พวกหนูทำตัวดีๆล่ะ เชื่อป้า
โอ้ยป้านง จะมาขู่อะไรกันเนี่ยแค่นี้ก็กลัวจะแย่อยู่แล้ว
ก็มันจริงนี่คะ ยิ่งห้องแต่งตัวคุณดาวอ่ะห้ามเข้าเด็ดขาดเลยนะคะ ตอนเธออยู่ เธอหวงห้องมากตายไปแล้วก็น่าจะยิ่งหวงมากขึ้นเป็นเท่าตัวเลย
โอ้ยพอพอพอป้านง รีบเอากาแฟไปให้พี่ขุนเถอะ ก่อนที่น้ำลายป้าเนี่ยมันจะกระเด็นลงไปกลายเป็นทายาทกระสือ โอ้ยน่ากลัวกว่าผีพี่ดาวอีก
หนูส้มเนี่ยเดี๋ยวก็ต้องเจอ ตอนอยู่ คุณดาวเธอสนิทกับหนูไม่ใช่เหรอ ระวังนะ เดี๋ยวเธอจะมาชวนไปอยู่ด้วย เชื่อป้า
ไอ้ส้ม แกว่าเมื่อกี้ที่ป้านงเล่ามันเรื่องจริงปะ อืมว่าไง
ผมว่าน่าจะจริงนะพี่ ฟังจากที่แกพูดอะ ไม่มีติดขัดเลยนะ ถ้าจะโกหกกันอะ มันต้องเนียนขนาดนี้เหรอวะ
โอ้ยพอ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 ได้แล้วเนี่ยเลิกเพ้อเจ้อได้แล้วไปทำงานไปไปจริงใจไปไปไป
ขออีกแบบ
โอ้ยไม่ต้องแล้วไปได้แล้วไปไป
ออฟ แกจะอยู่คนเดียวเหรอ
ใครจะอยู่ก็อยู่อะ ผมไม่อยู่แล้วครับ
ฆาตกรรม เดอะมิวสิคัล ทุกคืนวันจันทร์อังคาร ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที